สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับเครื่อง เอช พี นะครับผมตัวนี้หมึกมันไม่เข้าตลับนะครับหมึกมันไม่เข้าในสายนะ หมึกมันย้อนนะครับผมวันนี้เดี๋ยวเราจะมานะครับ แนะนำนะครับ วิธีไล่น้ำหมึกนะครับผมก่อนอื่นนะครับ รุ่นนี้มันต้องแกะเครื่องนะครับผม ก็จะมีน็อตอยู่ข้างบนนี้นะครับสองตัวนะครับ ตรงมุมนี้นะครับ ตรงนิ้วผมนะซ้ายขวานะครับผม ทำการถอดน็อตออกก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ มันจะมีน็อตอยู่ด้านหน้าอีกนะครับสองตัวนะครับผมตรงนี้นะตรงนิ้วผมนะครับ แล้วก็ถอดออกมานะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นล็อกนะครับ เราใช้ไขควงปากแบนเรานะครับ งัดขึ้นนะ นี่ครับ งัดออกมาแบบนี้นะครับน็อตมันจะหลุดนะครับผม เวลายกขึ้นนะครับ ผมดูตัวอันนี้ด้วยนะครับ ตัวสายสแกนเนอร์มันจะหลุดนะ ค่อยๆเอาขึ้นนะครับผม นะครับมันจะมีสายสแกนตรงนี้ครับผม ก็ มันก็ถอดออกได้นะครับ ถ้าเราจะไล่แบบง่ายๆนะ นะครับ เวลาใส่เราก็ใส่กลับคืนนะครับแต่ผมจะถอดออกเลยนะครับ แบบนี้นะ อ่ะถอดออกเลยนะครับ เพื่อนๆสังเกตไหมครับหมึกนะครับ ผมหมึกมันไม่เข้าตลับนะครับ เนี่ยหมึกมันย้อนนะครับ มันไม่มีหมึกในสายนะ ตรงนี้เราก็จะไล่น้ำหมึกนะครับผม เวลาผมจะไล่ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมจะถอดน็อตตรงนี้ออกนะครับผม ถอดออกแล้วก็จะยกสายออกมานะครับ ถอดสายออกมานะครับ ผมก็จะไล่ตามสีนะครับ ที่มันย้อนนะ นะครับผมเราก็ดูว่าสีไหนมันย้อนบ้างนะครับ ผม อย่างสีน้ำเงินย้อนเราก็ผมก็จะถอดตัวนี้ออกมานะครับนี่ครับ ใช้สลิงนะครับ ผม ใส่จุกยางนะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ดูดนะครับผม พอสีน้ำเงินวิ่งมาแล้วครับเรากดปลายสายไว้แบบนี้นะครับ บีบไว้นะครับ ไม่ให้มันวิ่งย้อนแล้วก็ เอาเสียบเข้าไปในตัวนี้คืนนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะไม่ย้อนนะครับ ผมจากนั้นเราก็ดูดสีดำนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ผมทำเหมือนกัน แบบนี้ก็มันเป็นเทคนิคใครเทคนิคมันนะครับ ผมมัน คิดง่ายๆก็คือเราจะไล่ยังไงก็ได้นะครับ ให้น้ำหมึกมันไม่ย้อนนะครับ ผมผมก็จะถอดออกนะครับ เอาเข้าไปอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ดูดนะครับ น้ำหมึกนะครับ พอดูดน้ำหมึกมันวิ่งมานะครับ เราก็กดปลายสายไว้กดอย่างเงี้ยฮะ เพื่อไม่ให้หมึกมันวิ่งย้อนนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปนะครับ คืนนะฮะในลักษณะนี้ครับผม สีไหนมันย้อนเราก็ทำเหมือนกันทุกสีนะครับผม เวลาเราใส่คืนก็ในลักษณะนี้ครับ กดลงคืนได้นะครับผม จากนั้นเราก็ใส่นะครับ เนี่ยที่เราถอดออกมาเนี่ยนะครับผมตัวล็อกนะครับ นะครับเราก็ล็อกสายไว้นะครับผม เนี่ย ไล่ไม่ยากนะครับทำไมเราถึงมาไล่น้ำหมึกทำไมหมึกมันถึงย้อนบ่อยนะครับของ เอช พี นะครับตัวปั๊มเนี่ยมันไม่เหมือนของแบรนด์อื่นนะครับเห็นไหมตัวปั๊มเนี่ยมันไม่เหมือนแบรนด์พวกอ่า Epson Canon หรือ Brother นะครับมันไม่มีแรงที่จะดูดน้ำหมึกเข้าในตัวตลับได้นะครับปัญหานี้ก็เลยเยอะนะครับผม เนี่ยใครมีปัญหาแบบนี้ลองลองแก้ไขตามนี้ดูนะครับผมส่วนการดูดหมึกก็แล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมันนะครับผมส่วนสแกนเนอร์เวลาเราถอดมาแล้วนะครับเราก็ใส่นะครับ ระวังสายมันพับนะครับผม ใส่กลับก็ใส่คืนให้ตรงแล้วก็กดลงได้เลยนะครับ นะครับ นี่ข้างหน้าก็งัดให้มันเข้าล็อกนะครับ เห็นไหมครับ ที่เหลือก็ยึดน็อตคืนนะครับ ปัญหาพวกนี้เกิดขึ้นได้นะครับถ้าใครมีปัญหาแบบหมึกไม่เข้าตลับหมึกมันย้อนนะครับผมก็ลองทำดูนะครับผมเครื่องของ เอช พี จะคล้ายๆกันนะครับทุกรุ่นนะครับผม มีปัญหาแบบนี้ก็ลองแก้ไขกันดูนะครับ เทคนิคการ ซ่อมเครื่องก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ เทคนิคใครเทคนิคมันนะครับขึ้นอยู่ที่ว่าเราจะถนัดแกะแบบไหนหรือแบบไหนนะครับผมเพราะว่าแต่ละคนก็ ถนัดไม่เหมือนกันนะครับมัน แล้วแต่ความถนัดของใครของมันนะครับ ซ่อมอ่ะมันไม่ยากหรอกครับเราทำยังไงก็ได้ให้ขอให้เครื่องมันใช้งานได้ครับมันมันไม่ผิดนะครับผมอันนี้ก็แค่แนวทางนะครับในการซ่อมเนาะถ้ามีประโยชน์ยังไงก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ